เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะเกษตรกรเฮพาณิชย์ขยายเวลาลดราคาเคมีเกษตรอีก3เดือนนะคะพาณิชย์จับมือ3สมาคมขยายเวลาลดราคาเคมีเกษตรรวม56สาร74รายการอีก3เดือนถึงพฤษภาคมนี้หวังช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ราคายาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืชในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งกรมได้จัดทำโครงการลดราคาเคมีเกษตรช่วยเกษตร ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรและผู้ประกอบการ3สมาคมได้แก่สมาคมไทยธุรกิจเกษตรสมาคมอารักขาพืชไทยและสมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทยรวม22บริษัทโดยลดราคาจำหน่ายยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืชให้แก่เกษตรกรผ่านสถาบันการเกษตรนั่นก็คือสถาบันการเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนและศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีสารกำจัดวัชพืชแมลงโรคพืชเข้าร่วมโครงการรวม56สาร74รายการ ปริมาณที่เข้าร่วมนะคะ 235,268 ลิตร ส่วนลดสูงสุด 35% ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 และเดิมจะสิ้นสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 อย่างไรก็ตามนะคะเพื่อ เตรียมพร้อมสำหรับฤดูการเพาะปลูกของเกษตรกรในปีนี้กรมการค้าภายในจึงได้หารือร่วมกับหน่วยงานและสมาคมที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเห็นพ้องกันที่จะขยายเวลาโครงการไปอีก3เดือนจนสิ้นสุดพฤษภาคม 2565 โดยเกษตรกรที่สนใจสามารถสั่งซื้อเคมีเกษตรในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดได้ผ่านสถาบันเกษตรกรนั่นก็คือสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนและศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะคะที่ตนเป็นสมาชิกและสถาบันเกษตรกรจะติดต่อไปยังเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหรือสหกรณ์จังหวัดเพื่อรวบรวมยอดการสั่งซื้อแจ้งมายังส่วนกลางนะคะอัปเดตล่าสุดพาณิชย์จับมือ3สมาคมขยายเวลาลดราคาเคมีเกษตร รวมกว่า56สาร74รายการอีก3เดือนสิ้นสุดพฤษภาคม 2565 นะคะ